ราบสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้นะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้สิ้นสุดการรอคอยของลุงไปที่เรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าลุงรอจี้ skin Dark นี้มานานมากๆมากๆมากๆเลยนะครับผมกับการกลับมาของจี้ skin Dark ก็มีอยู่ทั้งหมด สี่ จี้ใหม่นะครับผมที่อัปเกรดมาเป็น skin Dark เนาะอ่ะจี้แรกเลยนะครับผมก็คือรองเท้านินจา skin Dark เมื่อเราก่อสร้างนะครับผมมีโอกาส สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะย้ายไปยังพื้นที่ของฉันที่เราต้องการนะครับผมแล้วก็เพิ่มโอกาสการทอย หนึ่ง ครั้งเนาะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลนะครับผมเมื่อก่อสร้างแล้วไม่ warp ก็บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยเนาะอันนี้มันจะเป็นจี้ที่ค่อนข้าง combo คอมจอยกับทุกตัวละครเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายวิทย์หรือว่าสายล้มเนาะซึ่งถูกต้องครับผมลุงอยากได้จี้นี้มานานมาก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 แล้วนี้สุดเขาก็มานะครับผมขอกราบขอบพระคุณนะครับผมผู้พัฒนาแล้วก็ จี เอ็ม ด้วยนะครับกราบมาณที่นี้นะครับผมส่วนจี้อื่นๆนะครับผมก็จะมีปืนฟองสบู่หนามน้ำแข็ง skin Dark นะครับผมเมื่อฉันอยู่บน landmark ของฉันตอนจบ turn นะครับผมมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะติดตั้งหนามน้ำแข็งนะครับผมบนทุก landmark ของฉันนะครับผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามเดินผ่านนะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะดักจับฝ่ายตรงข้ามเนาะไม่ว่าจะเป็นการทอยเต่าหรือว่าการเที่ยวรอบโลกนะครับผมจับหมดนะครับผมโอเคอีกหนึ่งความสามารถของเขาก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกมายัง landmark ของฉันเนาะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะกักขังฟองสบู่เขานะครับผมก็เป็นจี้ที่บอกได้เลยว่าตัวละครไหนก็ตามนะครับผมที่ก่อสร้าง landmark เยอะๆก็ควรจะมีติดตัวไว้นะครับผมสำหรับจี้นี้เนาะโอเคอย่างต่อไปนะครับผมก็เป็นแพ็คพิทักษ์ Double Wing นะครับผมเวอร์ชัน Dark นะครับผมก็เมื่อตก landmark ของตัวเองหรือว่าก่อสร้าง landmark นะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะสร้างด่านตรวจนะครับผมถ้าเกิดว่าใครก็ตาม เดินผ่านนะครับผมก็จะโดนดักตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสการทอยลูกเต๋า double เนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อทอย double สามครั้งในหนึ่ง turn มีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะเที่ยวที่ไหนก็ได้ในแผนที่นั้นนะครับผมก็จะเป็นการเที่ยวที่ผ่านจุดสตาร์ทด้วยเนาะถ้าเกิดว่าใครเล่นตัวละครที่ต้องผ่านจุดสตาร์ทนะครับผมก็ใช้ความสามารถนี้ในการผ่านจุดสตาร์ทได้เช่นเดียวกันเนาะส่วนอย่างสุดท้ายนะครับผมที่เข้ามาใหม่ใน อีเวนต์นี้นะครับผมก็คือหมัด ปืนเพชรอ้าวอ่านสลับกันดีกว่าปืนหมัดเพชรเวอร์ชัน Dark นะครับผมเมื่อเราทอยลูกเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะผลักฝ่ายตรงข้ามไปยังเมืองของฉันแบบสุ่มเนาะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลนะครับผมแล้วก็ที่ดีที่สุดของจี้นี้เลยนะครับผมก็คือการป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับผมหรือป้องกัน debuff เนาะถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเกลียดตัวละครที่มาใหม่ในอีเวนท์ที่แล้วนะครับผมอย่างน้อง Internal Immortal นะครับผมมีเมียนนะครับก็ใช้อันนี้แหละในการการขังโกงของน้องเขาเพราะว่ามีแค่อันเดียวเท่านั้นนะครับผมที่จะป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายได้ในตอนนี้นะครับผม โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันแต่ในอีเวนต์นี้จะไม่ได้มาแค่สี่จี้เนาะยังมีจี้เก่าๆกลับมาด้วยนะครับผมก็จะมีอยู่สี่จี้ด้วยกันก็จะเป็น แพ็คพิทักษ์ drop นะครับผมก็มีความสามารถในการทอย double ใช่ไหมแล้วก็ทอยบนนะครับผมแล้วก็ตกเมืองตัวเองแล้วก็ warp ไปยังพื้นที่ที่เราต้องการพร้อมกับก่อสร้าง landmark ทันทีนะครับผมอย่างต่อไปเป็นอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศนะครับผมก็คือคูณสองสี่แปดสร้างสามหลังนั่นแหละเนาะอย่างต่อไปนะครับผมก็เป็นบอทจับกักขังนะครับผมซึ่ง ไม่เห็นมีใครใช้เลยนะครับผมส่วนอย่างสุดท้ายเนาะหมวกหุ่นไล่กาเวอร์ชัน dark นะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่มีหมวกหุ่นไล่กาเนี่ยสามารถหาเวอร์ชันนี้ไปเล่นได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครมีหมวกหุ่นไล่กาอยู่แล้วนะครับผมการหาเวอร์ชัน dark มาเล่นมันก็จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะเพราะว่าอันเดิมก็เปอร์เซ็นต์เยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทุกอย่างเลยสามารถหาได้จากการสะสมนะครับผมสิ่งที่เรียกว่าหินแสงดาวนะครับผม S เนาะทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับผมซึ่งหินแสงดาวนี้สามารถสะสมได้จากการหาหินลุงนะครับผม A บวกทั้งหมดสองชิ้นเนาะแล้วก็หินเฉยๆนะครับผม A ทั้งหมดสามชิ้นดังนั้นอะไรหายาก A หายากนะครับผมกว่ามันจะหาครบสิบสองชิ้นเนาะก็ A บวกก็เต็มแล้วนะครับผมก็เอามาแลกสิ่งที่เราต้องการได้ก็แล้วกันเนาะเพราะว่าทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่ ใช้วัตถุดิบเท่ากันนะครับผมแต่การที่เราจะให้วัตถุดิบสี่ชิ้นของเราคุ้มที่สุดลุงก็คิดว่าควรจะใช้จี้อะไรที่สามารถเล่นได้กับทุกตัวละครแล้วก็โหดนะครับผม อนุบายให้แล้วนะ อ่าถ้าใครสังเกตก็จะดีเยี่ยมนะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีแล้วก็หาจี้อื่นที่เราต้องการได้เลยนะครับผม ส่วนลุงนั้น เนี่ย จี้เนี้ยต้องได้จริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี หลักหรือว่า ไอ ดี รองเนาะต้องมีนะครับผมมีไว้อุ่นใจนะครับผม โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าแลกหิน S เกินมานะครับผมก็เอามาเปิดตั๋วสุ่มจี้นะครับผมตรงนี้สามอันสุดท้ายเล็งไว้ได้แน่นอนนะครับผมถ้าเกิดไม่ได้อันบนก็ดีเลยนะกับดักดิชาร์หรออุปกรณ์เขียนแบบเรือว้าหรอ มอนสเตอร์มัดก็เอามาแจกแต่ไม่ได้ทุกคนนะครับผมคนดวงดีเท่านั้นถึงจะได้เนาะอุปกรณ์เขียนแบบ teleport ก็ไม่แย่นะ ไพ่ทาโร่หมีน่ารักก็ไม่ได้แย่นะเฮ้ยทำไมจี้ข้างบนนอกจากจี้สามอันสุดท้ายอะดีหมดเลยอะ ยิงปืนนัดเดียว ก็เสียกระสุนหนึ่งนัดนะครับผมโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันอันนี้ก็อีเวนต์แห่งความสุขนะครับผมวันที่สิบเจ็ดถึงวันที่สิบเจ็ดก็คือหนึ่งวันเนาะ ทำอะไรอ่ะ ซื้อเหรอ โอ้ ขายของอีกละ ไม่ซื้อนะครับผมไม่มีตังค์นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวอีเวนต์เนาะก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมที่ไม่มีเพชรยังไงก็สามารถมากดเพชรตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผมสุขสันต์ครบรอบแปดปีนะครับผมแม่ไก่อาเนาะก็มากดรับด้วยรวมแล้วกดรับไบแสงเสริมก็กดรับไปนะครับผมส่วนแพ็กจี้เดี๋ยวก็จะมากดรับให้กับทุกคนได้ดูในครั้งต่อไปนะครับผมสำหรับครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ครั้งหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมไปละขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับการสุ่มเพชรด้วยจุ๊บๆ